มั่ว
เดี๋ยวฟังก่อน
มันก็ดูดี
ดูดีหรือยังคะดูดีหรือยังคะ
ตกลงจะมีคนชดใช้ค่าเสียหายให้ไหม
ไม่ใช่คุณหนุ่ย
แล้วจะมีคนชดใช้ค่าเสียหายไหม
ไม่ใช่ เด็กคุณหนุ่ยนู่น
เดี๋ยวค่าซ่อม
มันเป็นเด็กห้องครูวาด
เอาให้แน่
ฟัง
มั่วจังเลย
ห้องไหน
ค่าซ่อมของเล่น10,000ใครจะจ่ายตกลงแล้วจะเก็บเงินที่ใคร
โอ้ แน่เลย
เมื่อวานใครเซ็นชื่อเอาเงินมาจ่ายไหมวันนี้ หนูเซ็นชื่อหนูต้องจ่ายใช่ไหมเท่าไหร่วันนี้ได้มาสักกี่บาท
อ่ะ
ไปบอกพ่อหรือยัง
ตกลงพาขวัญเป็นคนทำพังเหรอ
ครูป้อมไม่จ่ายให้นะเพราะครูป้อมไม่ได้เล่น
อ้าวตกลงพาขวัญเหรอ
เนี่ย
ห้องคุณหนุ่ยอ่ะดำปัง
หัวหน้าก็มาบ่นว่าทำไมครูป้อมไม่ดูแลไม่ดูแล
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ห้องคุณหนุ่ย อันนั้นมันคือ
ก็เมื่อวานใครลงชื่อเก็บตังค์กับคนนั้นเลย
ต้องจ่ายวันนี้ด้วยนะพรุ่งนี้วันราชการเดี๋ยวถึงโรงพักนะ
มันไม่ใช่ เด็กห้องคุณหนุ่ยมันเด็กห้องครูวาด
งั้น
มั่วเลยโกหก
ก็ช่วยกันถือถุงลงไปเก็บเงินมาใครทำผิด ถ้าเด็กไม่อยู่ก็ไปเก็บกับคุณครูคนนั้น โอเคไหม โอเคไหมคะ ก็เงยหน้าเบื้องหน้ากันตัว
จดไว้นะคะ จดเอาไว้
โอเคนะ ถ้าเก็บเงินไม่ครบตัวเองก็ต้องออกเองนะคนที่ไปเก็บ
ตกลงเก็บกับใครจดชื่อ
ไปบอกพ่อแม่มาต้องรับผิดชอบร่วมกัน ไปเก็บเงินใครมั่ง
เป็นข้อตกลงนะเนี่ย
เดี๋ยวเล่นของเล่นอ่ะฟังพี่พอสฟังแตงโมฟังเงยหน้าขึ้น เล่นอ้าวจดได้แล้วเดี๋ยวให้ครูพึ่งอ่านให้ฟัง ว่า
โอเค
เล่นของเล่นอ่ะห้ามเสียงดัง เล่นก็ต้องรู้จักเก็บของเล่นลูกบอลมันร่วงออกมาก็ต้องเก็บไม่ใช่ให้ครูรี่ไปเก็บ ขยะขนมกินเสร็จก็ต้องทิ้งขยะ ไม่ใช่ปล่อยให้ครูรี่มาฟ้อง ว่าสนามเด็กเล่นเลอะไปหมดเลย ห้ามพี่พอสกับแตงโมห้ามไปฟ้องครูอุ๋ม ใครทำพังให้เดิน
กินไดข้างใน
ข้อที่สอง
จะห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด
ข้อที่สาม
อย่าห้ามโยนขยะ
เอาข้ออื่นมั่งเรื่องขยะพอแล้วข้อที่สี่ พี่พอสตอบด้วยช่วยกัน
ห้าม
มา พูดดังๆข้อที่สี่ว่าอะไร
ข้อที่สี่ว่า อย่า เล่นบังกัน
อย่าเล่นปังกันหรืออยากเล่นอะไรแปลว่าอะไรอย่าเล่นปังกัน
อย่าเล่นผลักกัน
ข้อที่ห้าคืออะไร
อย่าห้ามรวมกัน
ห้ามรวมกันคืออะไร ข้อที่หก
อย่าห้ามโยนลูกบอล
ข้อที่เจ็ด
ห้ามกรีด
ข้อที่8
ห้ามแย่กัน นะห้ามแย่กัน
และถ้าเกิดของเล่นพังไปฟ้องใคร
ไปฟ้องครูป้อม
ลงไปข้างล่างหาครูอุ๋มได้อีกไหม
ไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าครูอุ่มปวดหัว
รู้นี่ครูอุ๋มก็มาฟ้องครูป้อมทุกวันเลยเนี่ยถามเมื่อวานครูแพรก็ได้ยิน แล้วทำไมครูป้อมไม่ดูแลครูแพรก็ยืนข้างๆเลยเมื่อวาน ไม่ต้องให้เด็ก
สั่งกล้องวงจรปิดมาติดเพิ่มอีก 4ตัว
ดอเด็กนะไม่ใช่คอควายมอม้า สระแอ สองตัวค่ะจอจาน ไม้เอกมอม้า แจ่มสี
เก่งจังเลยอ่ะ
อืม
ลูกแม่รัฐนะ
ไม่โทรรับทราบเขียนรอเรือเดี๋ยวเนี่ยตามพี่พอสรอเรือ เขียนรอเรือ
เราทิ้งไปแล้วอันไหนที่เองแบะ เราทิ้งแล้ว
เขียนรอเรือตรงนี้ แตงโม